รู้สึกผิดนะครับ นี่มันผิดไหมครับ
ไม่ผิดค่ะ นี่ถามเพราะว่าอยากจะเข้าประเด็นตัวแทนหรือเปล่าคะเนี่ย
เดี๋ยวเรามาชมกันครับ สมมุติว่านะครับมีลูกค้าเก่าคนนึงนะครับผมทำวพ.3เอาไว้ครับผมและช่วงนี้ต้องนอนโรงพยาบาลครับลองนึกภาพดูครับ
วพ.3ก็คือตัวที่มีค่าห้อง 2,000 กับค่ารักษาพยาบาล 100,000 บาท ก็ณสถานการณ์ปัจจุบันน่ะพี่ต้ามันก็ต้องรู้สึกผิดแหละ เพราะว่าค่ารักษามันสูงมาก
ครับสมัยนี้100,000แทบไม่พอแล้วครับ
ใช่
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ผิดนะพี่ต้า เพราะว่ายังไงลูกค้าก็เบิกประกันได้
อ๋อคือลูกค้าไม่บ่นนั่นเองแล้วก็เบิกได้100,000แหละ
ใช่ค่ะ
โอเคครับเห็นภาพครับ ตัดภาพนะครับลูกค้าท่านเดิมนะครับแต่ครั้งนี้ครับคุณแอ๋วได้ไปเสนออัปเดตนะครับเรื่องของประกันสุขภาพให้กับลูกค้าแล้วนะครับผมแล้วลูกค้าเนี่ยยังไม่ตัดสินใจทำประกันครับผม แล้วเข้าโรงพยาบาลครับ
ก็ไม่ได้รู้สึกผิดนะพี่ต้า เพราะว่าเราอะทำหน้าที่ของเราแล้ว แต่แค่เสียดาย บางครั้งเนี่ยเราไปนำเสนอลูกค้าแล้ว แต่ลูกค้าเนี่ยอาจจะมีความไม่พร้อมด้วยเหตุผลบางประการแต่เราเนี่ยทำหน้าที่ของเราแล้ว
ครับ เข้าใจครับ
เราไม่รู้สึกผิดแล้ว
ขอให้ตัวแทนที่ดูคลิปนี้นะครับผมช่วยลูกค้าเก็บสุขภาพสำเร็จนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวยมาก